สวัสดีค่ะ พี่ศิริรัตน์นะเพื่อนๆ นะคะ วันนี้นะคะพี่ศิริรัตน์จะพาเพื่อนๆนะคะ มานะ ก็มาทำเรื่องจุลินทรีย์จาวปลวกนี่แหละเพื่อนๆนะคะ ก็จะ มา เขาเรียกอะไรอะ มาทำจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราได้จากรังปลวก นะเพื่อนๆนะได้มาจากรังปลวก นะได้มายังไง นะทำแบบไหนขยายยังไง นะให้มัน มีหัวเชื้อที่แข็งแรง นะเพื่อนๆนะ คือเรื่องของจุลินทรีย์จาวปลวก การทำหัวเชื้อเนี่ยนะเพื่อนๆนะพี่ศิรัตน์ก็เคยทำไว้แล้วนะที่ ทำจากรังปลวกนะ แต่ทีนี้มันอาจจะไม่ชัดเจนเนาะมันอาจจะไม่ชัดเจน ทีนี้ การขยายเนาะก่อนหน้านี้พี่ศิรัตน์ใช้ ข้าวสวย อย่างเดียวนะในการ หมักหัวเชื้อ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะพี่ศิรัตน์ก็ พอดีทำมาแล้วเนี่ยนะพอพี่ศิรัตน์ทำมาเรื่อยๆเนี่ยนะก็คือเราเจอวิธีที่ มันดีกว่าเนาะมันดีกว่าแล้วก็ได้เชื้อที่แข็งแรงกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ศิรัตน์จะพาเพื่อนๆมาดูเนาะว่าพี่ศิรัตน์ ขยายยังไงทำไว้แบบไหนแล้วมันมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะเพื่อนๆคือสำหรับเพื่อนเก่าๆเนาะก็อาจจะเคยเห็นนะโอ้พี่ศิรัตน์นะทำจุลินทรีย์จาวปลวกทำบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ทำบ่อยนะคะทำบ่อยเพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็ค่อนข้างจะ คือถ้า ทดลองแล้วอะไรแล้วถ้ามันดีนะดีกว่าพี่ศิรัตน์ก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ทำไว้ใช้นะซึ่งจุลินทรีย์จาวปลวกนะ มันก็ดีจริงๆนะเพื่อนๆนะแต่พี่ศิรัตน์จะ เอาวิธีนี้เนี่ยนะในการขยายเนี่ยขยายจากรังของปลวกเนี่ยนะ มาทำให้เพื่อนๆดู เพราะว่ามันง่ายนะเพื่อนๆนะคือไม่ต้องไปค้น ขุดหาจาวปลวกให้มันยุ่งยากนะเพื่อนๆนะมันหายากจาวปลวกอะนะคะแต่ว่าถ้าเรามีรังปลวกเราก็ทำได้นะทำได้แบบง่ายมากเลยแหละเพื่อนๆนะ นี่นะคะเพื่อนพี่ศิระจะพามาดูอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกเนาะ นะที่พี่ศิรัตน์ขยายจากหัวเชื้ออันเดิมเดิมที่พี่ศิรัตน์ทำไว้นานมากแล้วนะคะจะเป็นปีแล้วมั้ง นะเนี่ย ก็คือมันเหลือก็คือเหลือน้อยแหละว่าง่ายๆเนาะพี่ศิรัตน์ก็เลยขยายเชื้อเอาไว้นะแล้วก็เอามาเก็บไว้นะซึ่งได้ จากหัวเชื้อเล็กนิดเดียวนิดเดียวเองจริงๆนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วพี่ศิรัตน์ก็ขยายไว้ นะเนี่ยขยายไว้อย่างเงี้ยโอ้นี่ใช้ไปอีกนานเลยนะคะเนี่ย นะก็คือทำเป็นก้อนๆไว้อย่างเงี้ยมันจะได้เอาออกมาใช้ง่ายนะคะก็คือเอามาแค่หนึ่งก้อนเนี่ยแล้วก็เอามาขยายได้อีกเยอะแยะไปหมดเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้พี่ศิรัตน์เนี่ยขยายจาก ลำอ่อน นะลำอ่อน เนี่ยลำอ่อน นะกับข้าวสวย นะฮะนี่ขยายจากตัวนี้แหละ นะก็เอาหัวเชื้อที่เรามีอยู่นะมาขยายแล้วก็ได้แบบนี้เนาะได้แบบแห้งเนี่ย นะแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยพี่ศิรัตน์ก็จะเก็บใส่กระปุกไว้เพราะว่ามันแห้งดีแล้วนะฮะเนี่ย เก็บไว้ นะคะเพื่อนๆนะ เอา นะแต่ว่าวันเนี้ยพี่ศิรัตน์ จะพาเพื่อนๆมาทำก็คือว่า มันมายังไงมันถึงมา เป็นแบบนี้ได้นะคะมาเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบนี้ได้ นะคะ คือพี่ศิรัตน์ทำคลิปไว้เนาะแล้วก็มีเพื่อนนะ FC เนี่ยนะฮะก็เข้ามาถามพี่ศิรัตน์ว่า ได้มายังไงนะได้มายังไงนะคะไอ้ จาวปลวกเนี่ย นะคะ คือจาวปลวกก็ต้องไป ตามสวนตามไร่ตามนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆนะไปขุดเอาตามจอมปลวกนะตามจอมของเขาอะ ถ้าเราเจอจอมเนี่ยนะมันก็อาจจะมีจาวปลวกอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะฮะเพื่อนๆนะมันก็ต้องไปขุดดู นะแต่ทีเนี้ย อันนี้พี่ศรีรัตน์ก็จะพาเพื่อนๆ มาดูเนี่ยนะคะ มันจะง่ายกว่า นะเพื่อนๆก็ลองไปส่องดูตามสวนน่ะนะตามสวนนี่เห็นไหม เนี่ย เวลาที่เราปักไม้ไว้อะนะปักไม้ไว้ ส่วนมากมันจะขึ้นกับไม้ที่มันเป็นไม้ จากต้นไม้ที่มันเป็นกิ่งก้านแล้วเราไปปักไว้ตามต้นไม้ของเราเนี่ยนะซึ่งสวนส่วนใหญ่นะเพื่อนๆนะถ้าเราไม่ได้ใช้ สารเคมี เราอาจจะเจอ เนี่ยเห็นไหมเราอาจจะเจอ เนี่ย อันเนี้ยมันก็คือปลวก ที่มันมาทำรังก็คือเกาะนะเกาะตามไม้ของเราเนี่ยเห็นไหม มันยังใหม่อยู่ นะยังใหม่อยู่ เห็นไหมคะ ก็คือเอารังปลวกที่มันเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆที่มันเกาะอยู่ตามไม้อะนะที่มันสร้างรังขึ้นมาใหม่ๆ เพราะว่าน้ำลายของปลวกนะคะจะ มี นะ แบคทีเรียนะมีแบคทีเรียน้ำลายของเขาอ่ะนะ ซึ่ง มันช่วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันช่วยในเรื่องของการย่อยสลายได้นะฮะน้ำลายของปลวกเนาะคือพี่ศรีรัตน์ก็ไม่ใช่นักวิชาการนะเพื่อนๆนะพี่ศรีรัตน์ไม่สามารถที่จะ คือพี่ศรีรัตน์ก็จำไม่ได้ว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียดีน่ะชื่ออะไรนะพี่ศรีรัตน์ก็จำไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนะ ซึ่ง จาวปลวกนะจุลินทรีย์ในจาวปลวกเนี่ยนะฮะ มันเป็นเชื้อราดีนะเทียบเท่ากับไตรโครเดอร์ม่านะเวลาที่เรามาทำแบบนี้เวลาที่เรามาขยายเชื้ออย่างเงี้ย มันเป็นเชื้อราดีนะเทียบเท่ากับไตรโครเดอร์ม่า นะซึ่งไตรโครเดอร์ม่าเนี่ยนะมันเป็น จุลินทรีย์ดี นะสำหรับเกษตรกรถ้าเราเอามาใช้ในเรื่องของการปลูก นะเพราะว่ามันจะไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายกำจัดเชื้อราที่มัน ไม่ดี นะที่อยู่ในดินทำให้เกิด เชื้อราหรือว่าทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าพวกเนี้ยนะ พี่เสียก็ ไม่จำไม่ได้นะเพื่อนๆนะชื่อของเชื้อรานั่นนะ คือพี่ศิระก็ไม่ใช่นักวิชาการเนาะก็จำไม่ได้จริงๆนะ เพื่อนๆอยากรู้ก็ลองไปค้นคว้าดูนะเพื่อนๆ นะว่า จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยมันมีแบคทีเรียดีชื่ออะไร นะลองไปค้นคว้าดูนะ เนี่ย อ่ะมาดู นะคะ คือก่อนหน้านี้พี่ศิระก็ทำไว้แล้วแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ชัดเจนนะแต่ว่าวันนี้พี่ศิระจะทำให้มันชัดเจน นะมากขึ้นนะเพื่อนๆนะ ว่าพี่ศิระได้ เอามาแบบไหน เอามาทำยังไงนะคะ เพราะคราวก่อนนี่รู้สึกว่าพี่ศิระน่าจะ ทำควบคู่กับจาวปลวกนะเพื่อนๆก็อาจจะงงๆนิดหน่อยนะ อ่ะมา เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวนี้พี่ศิระก็จะเอามาเก็บไว้ในกระปุกนี้แหละเนาะ นะคะ เอามาเก็บไว้นะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไหม เราหักออกมาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะเอาไปใช้เราก็ไปหนึ่งก้อนเนี่ยแล้วก็ไปขยายโดยใช้ลำอ่อนกับเนี่ยข้าวประมาณนี้นะแล้วก็คลุกๆแล้วก็เอาไปทำเป็น จุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำ นะคะ หรือใครจะเอาแบบแห้งเนี่ยไปใช้ก็ได้นะพี่ศรีรัตน์เคยใช้มาแล้วดี นะคะดีเหมือนกันเอาไปใส่ตามต้นไม้นะคะ เอาไปคลุกผสมกับพวกขี้งงัว นะนี่เห็นไหม คือ จริงๆแล้วพี่ศรีรัตน์มีหัวเชื้อแบบนี้แล้วนะพี่ศรีรัตน์ก็ไม่จำเป็นต้องไปทำเพิ่มแล้วนะคะก็คือใช้แค่นี้แหละขยายไปใช้ได้ ตลอดชีพเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ทำไว้อย่างนี้มันเก็บง่ายดีเอามาใช้ก็ง่ายนะเพื่อนๆเนี่ย ตากให้แห้งก่อนนะผึ่งให้แห้ง นะแล้วก็เอามาใช้นะสุดยอดเลยนะคะเนี่ย พอขยายจากไอ้ลำอ่อนเนี่ยแบบโอ้โหหัวเชื้อมันดีมากนะเพื่อนๆบอกเลยว่าหัวเชื้อเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ อ้าว วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกนะคะเพื่อนๆนะถ้าหากว่าก็เตรียมตะแกรงอย่างนี้มาด้วยเนาะเนี่ยเตรียมตะแกรงมานะคะเดี๋ยวพี่ศรีรัตน์จะทำให้ดู คือพอเราทำมาเรื่อยๆแล้วมันก็มีวิธีที่มันง่ายๆนะเพื่อนๆพี่ศรีรัตน์ก็จะเอามาแชร์เนาะเพราะว่ามันใช้ดีก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ ทำไว้ใช้นะไม่ต้องไปซื้อไปหา เนี่ยนะคะพอเราได้มาอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันกินไม้ของเราซะจน เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เอาออกมาใช้แบบง่ายดายมากเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยมันเป็นปลวกที่มันมาเกาะใหม่ๆนะต้องเอาปลวกที่มันมาเกาะใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันมากินเปลือกไม้ไง นะ ไม้ที่พี่ศรีรัตน์ไปเสียบไว้ตาม สวนน่ะไปค้ำนะไปค้ำตาม ต้นไม้อ่ะนะคะมันก็มาเกาะนะคะเพราะว่าถ้าสวนเราไม่ได้ใช้เคมีมันมีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้มันมีเยอะๆมาทำลายต้นไม้ของเราเราก็เอาเกลือเนาะ ไปหว่านเข้า แล้วมันก็หนีไป แต่เดี๋ยวมันก็มาอีกนะคะเพื่อนๆนะ <laughs> เพราะเราไม่ได้ฆ่ามันนะเราไม่ได้ใช้เคมีฆ่ามันนะปลวกมันก็มีประโยชน์เพื่อนๆนะคะ นะ หมดเกลี้ยงเลยเห็นไหมเนี่ยเปลือกไม้มันเหลือเลย เพราะว่ามันย่อยสลาย อ้าว นะฮะ พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยใช้แค่นี้แหละเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยอันนี้ก็คือรังปลวกนะที่มันมาทำใหม่ๆเลยเนี่ย มาทำใหม่ๆเลย นะคะ นะเราก็ใช้ข้าวสวยเนี่ยนะคะข้าวสวยเนี่ยเป็นข้าวเย็นก็ได้นะ เอามาก็เอามาแบบเย็นๆนั่นแหละ นะใส่ลงไป นะฮะ อันนี้มันก็คือเป็นวิธีที่ ดีค่อนข้างดีเลยแหละแล้วหัวเชื้อดีมากนะเพื่อนเดี๋ยวพี่เสียจะพาไปดูวันนี้จะทำให้มันแบบคือชัดเจนนะให้เพื่อนเพื่อนไปทำ ไว้ใช้ได้เลย นะ คือพี่ศรีรัตน์ไม่มี อัตราส่วนตายตัวนะ เพื่อน นะคะเนี่ยกะเอา นะกะเอา เนี่ยก็คลุกลงไป อันนี้ก็คือหัวเชื้อเลยนะ ทำหัวเชื้อเลย แล้วเอาไปขยายเวลาจะขยายก็ใช้สูตรนี้แหละเพื่อนๆนะก็คือ ข้าวสวยนี่แหละนะกับลำอ่อน ง่ายได้เพื่อนเลย แต่ว่าเวลาที่เรา คลุกลงไปอย่างนี้นะเพื่อนๆนะก็ลองกำดูนะว่าความชื้นมันได้ไหมนี่อันนี้จะต้องเติมน้ำนิดหน่อยนะเพราะความชื้นมันยังไม่ได้นะคะ เติมน้ำนิดหน่อย นะ น้ำที่จะเอามาเติมในการผสมพวกนี้เนี่ยนะคะจุลินทรีย์จาวปลวกนะเพื่อนๆให้เราใช้น้ำประปาถ้าเป็นน้ำประปา ก็คือว่าเราตั้งทิ้งไว้แล้วประมาณ3วันหรือ7วันแล้วนะคะเพราะว่า อย่าให้มันมีคลอรีน นะ ตั้งไว้ก่อน น้ำที่เราจะมาทำปุ๋ยเนี่ยนะคะ เพราะว่าเชื้อมันจะเดินดีกว่า แม่กำดูก่อนมันความชื้นไม่ได้นะคะ ก็ต้องเติมน้ำนะคะเนี้ย พอ <coughs> เนี่ยง่ายได้มากนะคะจริงๆพี่ศรีรัตน์ก็มีแล้วนะคะจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องทำแล้วอ่ะจริงๆนะคะแต่ว่าพอเห็นก็มีความรู้สึกว่า นะมันก็จะเป็นประโยชน์นะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ อยากจะมีจุลินทรีย์จาวปลวกไว้ใช้แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะคะเนี่ยก็หาแบบนี้แหละ นะ ตามสวนของ เพื่อนๆเนี่ยนะคะที่ไม่ได้ใช้ ทำสวนแบบอินทรีย์เนี่ยนะคะเอาไม้เนี่ยนะคะไม้ที่มันเป็นกิ่งไม้แห้งอ่ะ ไปค้ำไว้น่ะนะคะตามสวนน่ะนะคะเดี๋ยวปลวกมันก็ขึ้นมากินเปลือกไม้ นะแล้วมันก็เกาะนะเราก็เอามา ใหม่ๆเลย นะ เดี๋ยวน้ำมาเติมนิดนึงนะเพื่อนนะ กำดูให้ได้ความชื้นให้มันได้นะ นี่นะฮะ เติมไปนิดหน่อยนะฮะ เติมค่อยๆเติมนะเพื่อนๆ <coughs> แล้วก็กำดู นะให้ได้ความชื้นให้มันได้นะฮะ ถ้ามันกำได้แล้วเนี่ย ก็เนี่ยอย่างนี้มันยังไม่ได้ให้มันแตก เนี่ยต้องให้มันกำแล้วให้มันได้อย่างเงี้ยนะฮะ มันถึงจะ ความชื้นมันถึงจะพอดี มันแทบไม่ต้องเติมเยอะหรอกนะเพื่อนๆเพราะว่าข้าวมันเป็นข้าวเย็นนะ ว่าพี่ศิรัตน์ไม่ได้หุงแบบ แข็ง พี่ศิรัตน์หุงให้มันแบบ คือข้าวเย็นนะเนาะมันก็ต้องมีความชื้นอยู่แล้วล่ะ มาดู นะคะเนี่ย พอเราได้อย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆอันนี้ใช้มือเลยนะเพราะว่าพี่ศิรัตน์จะปั้นให้มันเป็นก้อนไว้ นะ วิธีการ นี่ ปั้นเลยฮะเพื่อนๆนี่ แต่ว่าอันดับแรกนะเอาไปอบก่อนให้เชื้อมันเดินนะแล้วก็ค่อยเอาไปผึ่งนะเพื่อนๆนะ เนี่ยปั้นมาอย่างนี้เลย นะเดี๋ยวพี่เชียร์จะปั้นก่อน มาค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ก็ปั้นไว้อย่างนี้ นะเห็นไหมเรียบร้อยละนี่ นะ ทีนี้ทำไง ถ้าท่านไม่มีนะถ้าท่านไม่มี นะไม่มีไอ้ ผ้าขาวบงผ้าขาวบาง มันก็ไม่เป็นไรนะถ้ามีตะแกรงอย่างนี้ท่านก็เอาตะแกรงเนี่ย ปิดไว้อย่างนี้เลย นี่ นะเพื่อนๆเอาตะแกรงมาปิดไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะ แล้ว ให้ไปเตรียมหาถังมาเนาะถังจะเป็นถังดำ นะหรือว่าเป็น ถังทึบอะนะคะแล้วก็ หาฝา นะหาฝามาไว้สำหรับที่จะปิดนะเนี่ยพี่เสือก็ทำแบบง่ายๆนะลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ลองนะลองก้นโอ่งนะลองก้นโอ่งก้นถังเนี่ยหาอะไรมาลอง นะหาอะไรก็ได้นะคะมาลองให้มันสูงขึ้น นะเพราะว่าไอ ตัวจุลินทรีย์ที่เราเอามาเพื่อจะเอาไปอบในเนี่ย มันจะ มีน้ำนะระเหิดออกมานะไอตัว เจ้าปลวกของเราเนี่ยมันก็จะได้ไม่เปียก นะคะนี่เห็นไหมครอบไว้ ครอบไว้ ไม่มีผ้าขาวบางก็ไม่เป็นไรหรอกแกงก็ได้นะนี่พี่ศิรัตน์ทำมาแล้ว นะทำมาก็ได้เหมือนกัน นะไม่ต้องไป เสาะหามันยุ่งยาก นะ นะ วางตรงไหม เดี๋ยวโค่นล้มลงไปอีกนะ เนี่ยแค่นี้เอง นะแล้วก็เอา ฝาปิดไว้ นะทิ้งไว้3 วัน นะพอเชื้อมันเดิน นะก็เอาไป ผึ่งลม นะ พอแห้งก็ พอมันแห้งก็มาหาเก็บ หากระปุกมาเก็บ แบบนี้แหละ นะคะ คือ ทำไมพี่ศิระถึงเอาสูตรนี้มาแชร์นะเพื่อนๆนะอ่ะ พี่ศิระจะพามาดูนี่นะ พามาดูนี่ <coughs> หลังจากพี่ศิระขยายเชื้อที่มัน ขยายเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกมานะ <coughs> เดี๋ยวก่อน พาไปดูให้มันถูกขั้นตอนนะเพื่อนๆนะ พอเราได้แบบแห้งมาแล้วนะเพื่อนๆนะเราก็ขยายมาเป็นแบบน้ำ นี่เห็นไหม ดูหัวเชื้อดิ นะดูเชื้อมันเดินเห็นไหม ขยายมาเป็นแบบน้ำนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพี่ศิระจะแปะให้นะคะว่าวิธีการเอาไปขยายเป็นแบบน้ำทำแบบไหน นะคะวิธีการไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม เนี่ย พอขยายมา หัวเชื้อเดินดีมากนะคะขยายด้วย ข้าวสุกกับ ลำอ่อนนะคะดูหัวเชื้อมันเดินดิ หัวเชื้อแบบเชื้อมันเดินเห็นไหมนี่ เชื้อแข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม คนไว้นะคะนี่คนไว้ นะพยายามคนไว้ นะเช้าเย็นเช้าเย็น นะมาคน แล้วก็เวลาที่จะเอามาใช้เพื่อนๆก็ตักออกมาตักเอาเฉพาะน้ำออกมานะตักเอาเฉพาะน้ำออกมานะคะ <coughs> เอาไปใช้ เวลาอัตราส่วนที่จะเอาไปใช้เนี่ยพี่ศิรัตน์ก็จะใช้ประมาณ100 ml ต่อน้ำประมาณ5ลิตรหรือ10ลิตรนะ ไปผสมกับพวกฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนอะไรต่างๆที่เรามีอ่ะไปลดราดตาม พืชผัก นะ นี่ วิธีการเอาไปใช้นะคะแล้วก็ พี่ศิรัตน์ก็จะเอามาขยาย นะเอาไปขยายกับพวกทำปุ๋ยอะไรต่างๆ นะอันนี้ปุ๋ยเปลือกกล้วยเนี่ยนะ เร่งการเจริญเติบโต นะ เร่งดอกเร่งผล ช่วยทำให้ขั้วเหนียวเนี่ย อันนี้นี่ พี่ศิรัตน์ใส่เปลือกกล้วยลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะ แต่ นะเพื่อนๆ <coughs> ถ้าเพื่อนๆมีจุลินทรีย์จาวปลวกนะเวลาเอามาหมักปุ๋ยเนี่ย จริงๆเพื่อนๆไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงเลยก็ได้ ดูเชื้อมันเดิน กระปุกนี้นี่ไม่มีน้ำตาลทรายแดงนะ พี่ศิรัตน์เอาเปลือกกล้วยมาใส่แล้วก็ใช้แค่จุลินทรีย์จาวปลวกมาใส่ เห็นไหมดูเชื้อมันเดิน นะเพื่อนๆเชื้อเดินดีมากนะคะเพื่อน สุดยอดเลย นะคะ นี่ อันนี้นี่ พี่ต้นเนาะต้นเกษตรนะเขาแนะนำพี่ศิรัตน์มาเนาะพี่ศิรัตน์ก็ลองเอามาใช้ก็คือ ถังหมักเนาะของพี่ศิรัตน์เนี่ย มันเป็นถังหมักจากเศษอาหาร พอเราทำไปนานๆเนี่ยนะเพื่อนๆนะ มันก็อาจจะมีเชื้อราดำๆมาเกาะ นะ เนี่ยเอามาเทราด <coughs> ก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะพี่ศิรัตน์คนไปแล้วนะ เชื้อราดำๆถ้ามันมาเกาะในถังหมักเนี่ย เพื่อนๆเอาตักจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยนะฮะมาราดเลย นะวันเดียวหายเลย นะแล้วเชื้อเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมนะเดินดีเหมือนเดิม เนี่ย ประโยชน์มากมายนะคะ แล้ว เอาไปใช้ในเรื่องของการ หมักใบไม้ย่อยสลายเร็วมากนะเพื่อนๆนะหมักใบไม้ทำปุ๋ยหมัก จากเศษใบไม้ เนี่ยนะ คือมีอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะ มันช่วยเราแก้ปัญหาได้หลากหลายมากนะจุลินทรีย์จาวปลวกนะ นี่แหละนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมพี่ศิรัตน์ถึง เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดู นะ นี่พี่ศิรัตน์ก็หมัก เปลือกแตงโมไว้เห็นไหม เห็นไหมเห็นเชื้อมันเดินไหมคะเนี่ย เชื้อเดินดีมากนะเปลือกแตงโมนี่คือ มีธาตุสารอาหารก็คือซิงค์นะคะเพื่อนๆเอาไปฉีดพ่นตาม ต้นไม้หรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พืชผัก อย่างมะเขือฝรั่งอะไรเงี้ยที่ท่านปลูกไว้นี่มันเป็นลูกเป็นผลนะเพื่อนๆนะเนี่ย ปุ๋ยแตงโมเนี่ยไปทำให้ เปลือก ผิวอ่ะผิวนะผิว นะของผลไม้อ่ะสวย นะคะนี่ นะคะ เนี่ยมันใช้อะไรได้เยอะแยะมากมายนะ โดยเฉพาะนะถ้าหากว่าท่าน เกษตรกร นะที่ท่านทำ ปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยนะถ้าท่านปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นประโยชน์มากก็คือในเรื่องของการผสมดิน นะในการป้องกันก็คือโรครากเน่าโคนเน่า นะคะเพราะว่า ไอตัวจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ย นะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับไตรโครเดอร์ม่านะ เทียบเท่าเลย ป้องกันรากเน่าโคนเน่าได้นะคะเพื่อนๆมันใช้ได้หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็พี่ศรีรัตน์ ทำมาแล้ว นะใช้ดีมากนะคะก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนาะ นะก็อยากให้เพื่อนๆนะ ได้มีไว้ใช้ นะเพราะว่ามันไปแก้ปัญหาได้หลากหลาย นะโดยเฉพาะนะตอนนี้เนี่ยพี่เสียก็สุดยอดเลยนะคือดีใจมากเนาะ หลังจากที่ ได้จุลินทรีย์จาวปลวกหัวเชื้อที่ค่อนข้างแข็งแรงมานะแล้วก็เอามาหมักเอามาขยายนะฮะในการทำ จุลินทรีย์อีกหลากหลายมากมายเลยนะฮะโดยเฉพาะ เอามาขยายทำ พืชขมนะล่าสุดนี้ เอามาผสมใช้กับ พืชขม นะแบบที่ไม่ต้องหมักเลย แต่ว่าก็จะหมักไว้ใช้อยู่นะพืชขม นะเพราะว่ามันกำจัดเชื้อราได้ เพราะว่าสวนพี่ศรีรัตน์ล่าสุดเนี่ยมาเจอก็คือ มันมาเจอปัญหาก็คือ เชื้อแอนแทรคโนสเนาะ มันมาจับ ที่ ต้นมงต้นไม้ต้นมะเขือของเรานี่แหละนี่ นะฮะ ก็เอามาแก้ปัญหา นะคะ ช่วยได้เยอะแยะมากมายนะคือต้นไม้ของพี่ศรีรัตน์ก็ฟื้นตัวได้เลยโดยที่ เขาไม่ตายไปก็แค่ตัดกิ่งออก นะ แล้วเอาจุลินทรีย์จาวปลวกนะผสม นะ ผสมน้ำด่างก็ได้อะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆนะก็มีสูตรหลากหลายนะลองไปค้นดูก็ได้เนาะ ที่พี่ศรีรัตน์ทำไว้เนี่ยนะต้นไม้ของพี่ศรีรัตน์ก็ไม่ตายนะสรุปแล้ว นะฟื้นคืนชีพเหมือนเดิม นะ นะ สุดยอดเลย นี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมพี่เสือถึง อยากให้เพื่อนๆนะได้มีไว้ใช้กัน นะ นี่คือสาเหตุแหละ อ้าวไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะพี่เสือก็มาทำให้เพื่อนๆดู นะวันนี้ พอดีมาเจอรังปลวกเนาะมันอยู่ในสวนพอดีเลย ก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดู อ่ะไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ